ล้มนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหลไหล มาโอ้ เออเออ ตาเอ๋น้องเบียร์พร้อมเล่นหิมะไหมคะ
รีวิวก่อนสิ
เจียว รีวิวก่อนเรามาอยู่ที่ไหน อยู่ที่หิมะที่ซีคอนสแควร์ปะ นี่เราอยู่ที่เมืองหิมะชิราวาโกะนะไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้ว ซีคอนเขาจับมาอยู่ที่นี่เลยดูสิบ้านเมืองรับช่องเนี่ย ของขายเยอะแยะเลยนะน้องๆ นี่ไง ชิราคาวาโกะหมู่บ้านมรดกโลก เบียร์เราอยู่ที่ไหน อยู่ที่หิมะเราไปต่อคิวเลยไปต่อคิววิ่งไปต่อคิว เออเรากำลังต่อคิวเข้าไปเล่นหิมะที่ตอนนี้เบียร์เข้ามาในแล้ว โอ้โหลื่นอ่ะ โอ้ยเบียร์เปียกด้วย มันเหมือนเหยียบครีมเลยอะ soft cream เบียร์ไปดูข้างในกันข้างในมีอะไร โอ้ยระวังลื่นค่ะ โอ้ยจำยำโอ้ยลื่นลื่นจับดีๆรองเท้าหลุดแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ นี่มีกระเช้าให้นั่งขึ้นไปบนเขาด้วยเห็นหมู่บ้านมรดกโลกด้วยเห็นไหม จ๋า โอ้หิมะเข้าตาหิมะเข้าตาให้ป้าออกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เบียร์กำลังจะปั้นมาเป็นก้อนหิมะนะ ไหนเบียร์ปาใส่กำแพงดิ กำแพง เออ มันเป็นก้อนกลมๆนะเขาเรียก snowball อืม โอ้ย <laughs> โอ้ยหิมะมาแล้วเบียร์ โอ้ยตอนนี้เขาเปิดหิมะแล้วนะ นี่ หิมะก็จะออกมาจากกล้องวงจรปิด โอ้ยเด็กๆชอบมันใหญ่เลย โอ้ยเต็มหัวเลย <laughs> หิมะตกเมืองไทยแล้วนะ โอ้เบียร์ชอบไหม ไอ้หมูป๊าป๊าเลยฮะ นี่เด็กๆชอบมันใหญ่เลย โอ้ เบียร์ทำอะไรอ่ะ ปัดเก้าอี้เหรออ๋อเก้าอี้เลอะ เป็นเด็กดีจังช่วยทำความสะอาดด้วยแต่เดี๋ยวหิมะมันก็ตกมาอีกนะคะใครจะปัดให้หนูเนี่ย อ่าโอเคสะอาดละ ไปเล่นหิมะไปนู่นหิมะเต็มเลยเบียร์ เอ้ยเบียร์รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดช่วยเบียร์ด้วย เออ ด็อกแดกด็อกแดกนั่นแหละ ถือก้อนหิมะไปด้วยอุ้ยล้ม โอ้เบียร์ทำอะไรคะ ปั้นเหรอ ปั้น snowball เบียร์ปั้นโอลาฟได้ไหม โอลาฟปั้นยังไงนะ เอาแปะกำแพงแปะกำแพง เออ ไม่มีถุงมือเหรอมันหนาวอะ ไหนเบียร์ทำอะไรเล่าให้กล้องฟังหน่อย วันนี้เบียร์มารีวิวอะไรนะ รีวิวหิมะเหรอโอ้ <laughs> เย็นไหมน่ะ เย็นเหรอ ปั้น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 อืม โอ้ยเลอะหมดแล้วอ่ะ โกรธแค้นใครมาโอ้ อันเบียร์ปลาใหม่ได้อีกทีนึง เออเออแล้วนะนี่เบียร์ทำหิมะเองละเอาอีกเออ นี่น้องๆดูนะหิมะเนี่ยเหมือนในนี่เลยเหมือนข้าวเหนียวเลยเบียร์กินข้าวเหนียวไหม เอ้ย เบียร์ไปปาใส่บ้านเขาได้ไงล่ะลูกหืมมีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มีเหรอรู้ได้ไง เอ้ย <laughs> เอาลูกใหญ่ลูกใหญ่เอ้ย นี่เลย เลอะเลย น้องเบียร์ทำอะไรคะ เบียร์เอาหิมะมากบขาตัวเองแล้วหนูจะเอาขาขึ้นยังไงล่ะลูกหืมเบียร์ไม่หนาวเหรอ อุ้ยหายไปแล้ว อุ้ย ขึ้นมาได้ไหมน่ะ ล้มไหมระวังล้มนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหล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 จับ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  <laughs> เกือบล้มเนี่ย เดินดีๆเดินดีๆเออเดินไป น้องเบียร์กำลังตะลุยฝ่าหิมะ เข้าไปในเมือง นี่น้องเบียร์กลับมาปาหิมะใส่บ้านอีกแล้ว ถ้าทางจะติดใจ โอ้ย เบียร์กระจายโดนน้องเบาๆ ระวังกระจกบ้านเขาแตกนะลูก เออปาอย่าโดนกระจกนะ นี่นี่พี่เขาปาด้วย เออ แข่งกันปา โอ้บ้าพลังมากเลยลูกใครเนี่ยฮะ ไม่เอา หิมะอยู่บนหัวเบียร์แล้ว เฮ้ย เบียร์ เดี๋ยวแม่แม่ไม่สระผมให้นะ โอ้ยเข้าหลังหิมะเข้าหลัง เย็นเย็นเย็นหิมะเข้าหลัง เย็นไหมนะ ว้ายสระผมไม่ได้ เบียร์ เต็มผมแล้วเนี่ย แล้วใครจะสระให้หนู อ่ะให้ให้ครั้งสุดท้ายปาเต็มที่เลยลูกเอาให้เหนื่อยเลย ลุยเออ เออ ตอนนี้น้องเบียร์เอาหิมะโปะบนที่นั่งนะ เพื่อจะคนที่จะมานั่งทีหลังเขาจะได้แบบ เย็นก้นนะ เบียร์ปั้นข้าวเหนียวเหรอคะ กินไหนมีหมูย่างไหม ป้าหิวข้าวเหนียวอ่ะ ว้าย นี่ไงซูชิไงปั้นข้าวซูชิอุ้ย <laughs> หายหมดแล้ว เอาหิมะกลับบ้านไหม ทำไมอ่ะ มันเย็นเหรอ เราไปแช่ช่องฟิตก็ได้นะ ช่องฟิตที่บ้านเราก็เย็นนะ ไม่เอาเหรออุ้ย <laughs> จะเอไหนเบียร์ Let it go ทำไงนะ เอลซ่าเอลซ่าเบียร์เป็นเอลซ่าหน่อย Let it go นะ เย้ <laughs> อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ <laughs> กินกับหมูย่างใช่ไหม <laughs> อยากกินนะ หิวจริงปะเนี่ยอุ้ยน้องเขาล้มแล้ว <laughs> ไหนอะไรนะ ข้าวเหนียวอีกแล้วเหรอ
ข้าวเหนียว
อุ้ยข้าวเหนียว
เหนียวหรือ
ข้าวเหนียวอีกแล้วเหรอ
เปียกแล้ว
เปียกแล้วอืมออกคนสุดท้ายเลยเนี่ย อืม อ่าตอนนี้เราเล่นหิมะก็เสร็จแล้วนะน้องเบียร์จะมาเดินดูปลาที่คลองนี่นะ อุ้ย มาแล้วอุ้ย <laughs> ไม่เอาลูก อุ้ยระวังเขางับนิ้วนะลูกขา ใกล้มากเลย เขาชอบกินนิ้วเด็กเบียร์ เอ้ย <laughs> ไหนปลาทำปากไงนะ บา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  โอ้ยจับได้ด้วยเหรอ ป๊าป๊ายังไม่กล้าจับเลยอ่ะนี่ไง อุ้ยมันดูดนิ้วเอาป๊าจับเหรอ ไม่ได้ป๊ากลัวเบียร์ ไม่เอา ไม่เอาอย่าบังคับคนอื่นเลยไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ปล่อยป๊าป๊า อุ้ยมันจะกินนิ้วเบียร์ตัวสีเหลืองอ่ะ เห็นไหมมันจะกินนิ้วหนูมันดูด
ไม่กินไม่ดูไม่ดูด
มันดูดแล้วตะเกีย
ไม่ดูด
มันดูดแล้ว เห็นนะ
มันไม่ดูด
มันดูดนิ้วหนูอ่ะนิ้วเนี่ยนิ้วหายแล้ว นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจะเอานิ้วจุ่มนะ ดูนะ โอ้ นิ้วด้วนเบียร์ป้านิ้วด้วนเลยนี่ไงนิ้วด้วนไหน ทำไมไม่ หิมะนี่ปัดยังไงก็ไม่หมดนะตะกี้เล่นเละเทะ เอาหิมะมาสาบผมนั่นไงล่ะลูก เต็มผมเลยนะ
สนุกไหมลูกสนุกไหม
สนุกไหมโอ้ย
หิมะ
เอาเอาเอาหิมะกลับบ้านบ้านเดี๋ยวป๊าไปเอาให้เอาไปแช่ห้องฟิตนะ <laughs> ไอ้ก้าก็อยากเล่นไงพาไอ้ก้ามาไหม <laughs>